ในโลกที่เดี๋ยวนี้อะไรๆก็เป็นดิจิทัลไปหมดนะครับ มันก็มีสินทรัพย์ประเภทหนึ่งครับที่กำลังกลายเป็นสิ่งจำเป็นแบบขาดไม่ได้เลย แล้วก็ถูกจับตามองในฐานะการลงทุนที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์ หรือว่า Cybersecurity ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมธีมการลงทุนนี้ถึงกำลังจะกลายเป็นเหมือนหลุมหลบภัยดิจิทัลแห่งใหม่ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ 10.5 ล้านล้านดอลลาร์ คือมันไม่ใช่ GDP ของประเทศเล็ก ๆ เลยนะครับ แต่มันคือมูลค่าความเสียหายที่เขาคาดกันว่าอาชญากรรมไซเบอร์จะสร้างขึ้นทั่วโลก ในแต่ละปีภายในปี 2025 ตัวเลขที่มันมหาศาลขนาดนี้เนี่ย มันบอกเราได้ชัดเจนเลยครับว่าปัญหานี้มันใหญ่หลวงแล้วก็มีเดิมพันที่สูงมากๆ และแน่นอนครับ พอมีความเสี่ยงระดับนี้ มันก็ย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่ นี่แหละครับคือที่มาของแนวคิดที่ว่า Cybersecurity คือ Safe Haven หรือสินทรัพย์หลบภัยในยุคดิจิทัล ปกติเวลาเราพูดถึงสินทรัพย์หลบภัยเราก็จะนึกถึงทองคำใช่ไหมครับ ของที่คนจะวิ่งไปหาเวลาตลาดหุ้นผันผวน แต่ในโลกยุคนี้เนี่ยการป้องกันภัยคุกคามทางดิจิทัล มันกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นชนิดที่ว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือร้าย ก็ขาดไม่ได้เลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เสาหลักแรกของแนวคิดการลงทุนนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือ Cybersecurity ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายทางเลือกอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรต้องมี ภาพนี้เปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเจนมากเลยครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ เวลาเศรษฐกิจไม่ค่อยดี งบซอฟต์แวร์ต่างๆ เนี่ย มักจะเป็นอย่างแรก ๆ เลยที่โดนตัดทิ้ง แต่ปัจจุบันล่ะครับ ตรงกันข้ามเลย งบประมาณด้านความปลอดภัยไซเบอร์เนี่ยกลายเป็นงบที่ห้ามแตะเด็ดขาด มันเปลี่ยนสถานะจากของที่มีก็ดี กลายเป็นสิ่งที่ต้องมีไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วทำไมล่ะ ทำไมบริษัทต่างๆ ถึงต้องยอมจ่าย เหตุผลง่ายๆเลยครับ ข้อแรกคือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ลองนึกภาพธนาคารหรือโรงพยาบาลโดนแฮ็กสิครับ ความเสียหายมันประเมินค่าไม่ได้เลย 2 คือในยุคนี้ข้อมูลมันมีค่ามากกว่าทองคำไปแล้ว และ 3 ก็คือมันมีความเสี่ยงต่อการอยู่รอดของธุรกิจเลยนะครับ เพราะค่าใช้จ่ายในการกู้คืนข้อมูลหลังโดนโจมตีเนี่ย มันสูงกว่าค่าใช้จ่ายในการป้องกันแบบเทียบกันไม่ติดเลย เอาละครับ นอกจากมันจะเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องจ่ายแล้วเนี่ย มันยังมีตัวเร่งที่ทำให้ตลาดนี้โตเร็วขึ้นไปอีก เหมือนกับสงครามแข่งกันสร้างอาวุธในโลกดิจิทัลเลยแหละครับ หนึ่งในตัวเร่งที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ AI นี่แหละครับ ซึ่งมันก็เปรียบเหมือนดาบสองคมจริงๆ ฝั่งผู้โจมตีหรือแฮกเกอร์เนี่ยก็ใช้ AI สร้างมาแวร์ที่มันฉลาดขึ้น หลบหลีกเก่งขึ้น ในขณะเดียวกัน ฝั่งผู้ป้องกันก็ต้องใช้ AI ที่ล้ำหน้ากว่า เพื่อมาตรวจจับแล้วก็ตอบโต้แบบเรียลไทม์ให้ทัน วงจรการแข่งขันนี่แหละครับ ที่กลายเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนยอดขายกับบริษัท Cybersecurity ชั้นนำไปโดยปริยายเลย อีกตัวเร่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ กฎหมายครับ เพราะกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่าง GDPR ของยุโรป หรือ PDPA ของบ้านเราเนี่ย มันบังคับให้บริษัทต่างๆ ต้องลงทุนในระบบความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน เพราะถ้าไม่ทำตามนะ โดนค่าปรับทีนี้อ่วมเลยครับ มันก็เลยเหมือนเป็นการบังคับไกลๆว่า คุณต้องซื้อนะ คุณต้องลงทุน ซึ่งมันก็สร้างฐานลูกค้าที่จำเป็นต้องใช้บริการขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย แล้วพอเราเอาปัจจัยเร่งทั้งหมดมารวมกัน ผลที่ได้ก็คือ การเติบโตที่น่าทึ่งมากครับ ตลาด Cybersecurity เนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าจะเติบโตเฉลี่ยสูงถึงปีละ 12 ถึง 15%ไปจนถึงปี 2030 เลยนะครับ ซึ่งเป็นอัตราที่สูงกว่าการเติบโตของตลาดโดยรวมแบบคนละเรื่องเลย เป็นการเติบโตที่ทั้งแข็งแกร่งแล้วก็น่าจับตามองจริงๆ โอเค พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมตลาดนี้ถึงโต ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วใครล่ะ ที่เป็นผู้เล่นรายใหญ่ ๆ ที่กำลังสร้างป้อมปราการป้องกันในโลกดิจิทัลกันอยู่ ในตารางนี้คือตัวท็อปท็อปทั้งนั้นเลยครับ เริ่มจากพี่ใหญ่อย่าง Palo Alto Networks หรือ PANW คนนี้เขาทำทุกอย่างแบบครบวงจรเลยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ ๆ นะครับ ต่อมาคือ CrowdStrike หรือ CRWD อันนี้จะเน้นไปที่การป้องกันบนคลาวด์กับพวกอุปกรณ์ต่างๆ อย่างคอมพิวเตอร์มือถือ ส่วน Fortinet หรือ FTNT นี่คือเจ้าพ่อ Firewall เลย คือป้องกันระบบเครือข่ายภายในองค์กร และสุดท้ายที่น่าสนใจมากคือ Zscaler หรือ ZS เขาเป็นผู้นำด้านสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Zero Trust ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่สำคัญมากๆสำหรับการทำงานยุคใหม่ที่ทำงานจากที่ไหนก็ได้ครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้กันแล้ว แล้วถ้าเราสนใจจะลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ล่ะ เราควรจะมองมันยังไง มีกลยุทธ์แบบไหนบ้าง เทรนด์หนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ที่นักลงทุนต้องจับตาดูเลยก็คือคำว่า consolidation คือเมื่อก่อนเนี่ยบริษัทหนึ่งอาจจะใช้โปรแกรมป้องกัน 10 ตัวจาก 10 บริษัท ซึ่งมันวุ่นวายมาก แล้วก็มีช่องโหว่เต็มไปหมด เทรนด์ในอนาคตก็คือเขาจะเลิกทำแบบนั้นแล้วครับ แล้วหันมาใช้เจ้าใหญ่เจ้าเดียวที่มีทุกอย่างครบจบในที่เดียว ซึ่งแน่นอนว่าคนที่ได้เปรียบสุดๆ ก็คือบริษัทที่มีแพลตฟอร์มที่สมบูรณ์อย่าง Palo Alto Network ที่เราเพิ่งพูดถึงไปนั่นแหละครับ แต่มันก็มีข้อควรระวังข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ คือต้องยอมรับว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยถึงจะโตดี แต่ราคามันก็แพงครับ ถ้าเราไปดูค่า PE ซึ่งเป็นตัววัดความถูกแพงของหุ้นเนี่ย จะเห็นเลยว่าราคามันวิ่งนำกำไรไปไกลมากแล้ว แปลว่าตลาดคาดหวังกับมันไว้สูงลิ่วเลย เพราะฉะนั้นการหาจังหวะเข้าซื้อดีๆเนี่ยสำคัญมากๆเลย ทีนี้ถ้าจะลงทุนมันก็จะมี 2 ทางหลักๆ ให้เลือกครับ ทางแรกก็คือ เลือกลงทุนในหุ้นเป็นรายตัวไปเลย ซึ่งถ้าเลือกถูกตัวผลตอบแทนก็อาจจะสูงมาก แต่แน่นอนความเสี่ยงก็สูงตามไปด้วย แล้วก็ต้องทำการบ้านหนักหน่อย ส่วนอีกทางหนึ่งที่ง่ายกว่าก็คือ ลงทุนผ่านกองทุน ETF ครับ อันนี้ก็จะช่วยกระจายความเสี่ยงไปในหลาย ๆ บริษัท แล้วถ้าสนใจทางเลือกที่ 2 เนี่ย ก็จะมีกองทุน ETF ที่เกี่ยวกับ Cyber Security โดยตรงเลย ที่ดัง ๆ ก็อย่างเช่น CIBR หรือ HACK ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากลงทุนในธีมนี้ แต่ไม่อยากเสี่ยงมาก สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับ ในโลกที่ทุกอย่างกำลังจะรวมศูนย์ และเหล่าแฮกเกอร์ก็ฉลาดขึ้นทุกวัน สุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่จะได้เป็นเจ้าของอนาคต และเป็นผู้กุมอำนาจความปลอดภัยในโลกดิจิทัลของเราอย่างแท้จริง